เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ Mitsubishi Lancer e-car ตามนี้นะครับขายกันถูกๆครับ 22,000 บาทเท่านั้นเองไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนไปจ่ายตลาดไปซื้อกับข้าวแบบสบายๆแอร์เย็นๆครับรถพร้อมใช้ได้เลยภาษีเล่มพร้อมโอนนะครับ ภาษีเต็มราคานี้สุดคุ้มครับดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับดีกว่าขี่จักรยานด้วย ราคาจักรยานครับแต่ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์อะไรทำนองนั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ 22,000 บาทกระจกไฟฟ้าด้วยครับเกียร์ธรรมดาเบาะไม่ขาดด้วยนะครับโดยรวมแล้วก็สมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลยครับราคานี้เกินคุ้ม ครับพิกัดดูรถอยู่หล่มสักครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ Mitsubishi Lancer e-car สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ